แม่นิวคุณเพน ขอบคุณมากๆค่ะ สัก20นาทีเนาะ เราแพ้สละเพื่อนซื้อมาผิดซื้อน้ำแดงสละมาเอาสตรอเบอรี่ เราเหม็นเวียนหัวเลย ปลาดุก อะไรอ่ะ โอ้ยวิ่งทำไมเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นอะไรเนาะนี้เอา วิ่งอะไรป่านนี้ แซ่บ คุณนิว buddy exercise คุณนิวก็คุณเต้น กินข้าวนำกันเด้อจ้ะข้าวเที่ยงได้นี่ ดอกกระหล่ำค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ ปลาหมึกทอดค่ะ ทอดไม่กรอบเลยวันนี้ รีบมาก ขออนุญาตซดน้ำหน่อยนะคะ เปรี้ยวๆ โอ้เสียดายจัง เขาซื้อน้ำแดงมาให้เราผิดเราไม่กินกลิ่นนี้มันเหม็น หอมมาจากศรีสะเกษเพื่อนเอามาฝาก ขอบคุณทุกคนนะคะอีกสัก3 นาทีเนาะ นี่ก็ทอดหมู ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ รับประทานกันหรือยังคะ มื้อเที่ยงค่ะ น้ำปอกหอม ขอบคุณพี่น้องด้านบนขอบคุณพี่น้องด้านล่างทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ โต๊ะอาหารมันแคบ อันนี้ก็ส้ม จักหน่อยจะก็จะปั่นค่ะ จะมีแอปเปิ้ลจะมีโน่นมีนี่จะปั่น เอาไปให้ผู้เฒ่า ระบบขับถ่ายมันสะดวกของเราไม่ต้องห่วง เพราะเรากินผัก กินสมุนไพร ไม่มีอุปสรรคในการขับถ่ายแต่สำหรับเขาละสิ อาทิตย์หนึ่งไหมอ่ะ อันนี้ลวกแค่สะดุ้งแล้วก็เอาไปน็อกกับน้ำเย็นค่ะ ถังขยะดูนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แต่ว่าจะลงแล้วค่ะ น้องๆ no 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 ไม่ได้ค่ะ น้องไม่เอาค่ะ เดี๋ยวลำไส้ไม่ดีลูกจ๋า แล้วหนูป่วย20 นาทีแล้วค่ะ น้องบัดดี้ไม่มาหวัดดี บ๊ายบายไม่นิวเหรอคะ ลูก ไม่มาหวัดดีแม่นิวเหรอคะ อ่ะ อันนี้น้ำพริกกะปิลูกชาย แม่ตำให้เขาชอบน้ำพริกกะปิ แอมแอมกับผัก ขออนุญาตลงนะคะทุกคน ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ